ลาวปากแซบครับคุณผู้ชมสมน้ำหน้าไทยน้ำท่วมลั่นนี่คือผลกรรมนะครับที่ไม่เชื่อเรื่องขุดพระเก่าในลาวนั่นเองฮะก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับมาคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ภาคเหนือของประเทศเราเนี่ยนะครับก็ได้ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมแบบหนักมากๆนะครับกินจำนวนหลายพื้นที่หลายจังหวัดด้วยกันนะครับเช่นจังหวัดเชียงรายจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านนะครับและบางจุดเนี่ยก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยก็ยังขาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนอนแล้วก็ของใช้จำเป็นอื่นๆนะครับรวมไปถึงน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งรวมไปถึงข้าวกล่องด้วยนะครับเพื่อที่จะทดแทนของที่เสียหายไปจากน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็ลงพื้นที่เกือบครบทุกที่แล้วครับแล้วก็คิดว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นไวๆนี้นะครับแต่คราวนี้คุณผู้ชมเรื่องราวน้ำท่วมของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้จบอยู่แค่ในประเทศนะครับมันก็ได้ลุกลามไหลไปสู่ประเทศลาวขึ้นนะครับก็เลยมีคนลาวคนหนึ่งออกมาโพสต์เอาไว้เขาบอกเอาไว้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยน้ำท่วมสูงกว่า10 เมตรเลยนะบางส่วนของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้สาหัสอย่างมากเลยทั้งๆที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้มาก่อนเลยในไทยหลักร้อยปีนะครับน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้กินพื้นที่ไปหลายจังหวัดด้วยกันนะแล้วก็มีข่าวลือออกมาด้วยนะครับว่ามีพญานาคเนี่ยออกมาเล่นน้ำตรงฝั่งลาวโดยออกมาเล่นหลายวันแล้วนะครับแล้วก็มีคนพบเห็นอะไรแบบนี้ฮะแล้วเขาก็บอกว่าน้ำท่วมใหญ่ในไทยครั้งนี้เกิดมาจากการที่คนไทยบางส่วนเนี่ยไม่เชื่อแล้วก็ไม่เคารพพระพุทธรูปที่ขุดเจอในแขวงดอนต้นพึ่งอะไรของบ้านมันนะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะอาจารย์ตองปริญใหญ่นะครับแล้วก็มีครูบาโอดแล้วก็ปูอ้วนอะไรสักอย่างของมันเนี่ยคุณผู้ชมนะซึ่งเป็นหน้าที่เฝ้าวัดนะครับส่วนฝั่งลาวเนี่ยที่ท่วมเนี่ยคุณผู้ชมตรงเมืองรังผึ้งเนี่ยเขาบอกว่าท่วมแค่นิดหน่อยเนี่ยเหตุเกิดมาจากการที่แบบเทพเจ้าฝั่งนั้นน่ะเขาไม่พอใจที่คนที่อยู่ในเมืองรังผึ้งต้นรังผึ้งอะไรของแม่งเนี่ยไม่ออกมาปกป้องเกียรติยศของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับปล่อยให้พวกคนชั่วเนี่ยมันดูหมิ่นมาทำลายอะไรแบบนี้และเดี๋ยวหลังจากน้ำท่วมเนี่ยพวกคนลาวพวกนี้ก็จะต้องเจอฤดูแล้งอีกนะครับแล้วเขาก็ยังบอกว่าเนาะอย่าเพิ่งเชื่อนะเนี่ยมันก็แบบมันก็แค่เรื่องข่าวลือเฉยๆนะฮะแต่อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวลาวนะที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้หวังว่าประเทศลาวเนี่ยจะผ่านวิกฤตนี้ไปไวๆครับแต่อย่างไรก็ตามชมตอนนี้หน่วยงานบ้านเราก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็เริ่มลงพื้นที่กันแล้วเริ่มลงไปแก้ปัญหากันแล้วอีกทั้งในภาคส่วนของประชาชนเองเนี่ยก็เร่งระดมทุนเร่งบริจาคส่งของจำเป็นไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบกันอย่างรวดเร็วนะครับต่างจากบางประเทศคุณผู้ชมที่ชื่อว่าประเทศลาวนะครับที่กำลังแบมือนะฮะขอความช่วยเหลือจากนานาชาติอยู่นะครับทั้งที่ตัวเองก็เพิ่งปากดีไปเมื่อกี้เองนะฮะว่าไอ้แขวงต้นพึ่งของมันเนี่ยไม่ได้น้ำท่วมหนักเท่าไทยนะครับโดยเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดในบ้านมันคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมีประชาชนอย่างน้อยนะครับ 1,000 คนได้รับผลกระทบต่อเรื่องนี้นะฮะแล้วก็อาสาสมัครกับกู้ภัยเนี่ยก็กำลังลงไปช่วยแล้วแหละแต่แบบเครื่องมือก็ไม่ได้ดีนะฮะอาหารการกินก็ไม่พอเงินก็เฟ้อของก็แพงก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรจากไหนไปส่งไปช่วยเขานะครับสุดท้ายคุณผู้ชมก็เลยจะต้องออกมาแบมือขอนะครับบอกว่าเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวน้ำท่วมลงไปแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้งบประมาณแล้วก็ใช้เวลาเยอะมากในการฟื้นฟูเลยนะอยากจะให้แบบนานาประเทศเข้ามาช่วยเราหน่อยได้ไหมนั่นแหละครับคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเขมรเนี่ยนะฮะเป็นขอทานแบบตัวเป็นๆอยู่ใต้สะพานลอยเนี่ยประเทศลาวเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ